เอามองนั้นเลยบ่ <laughs> อ่ะไป รถไถดันตูดด้วย ต่อไปใครจมจะปรับสิบบาท ไป เอาได้ได้เลยเออ พอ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  <laughs> มาได้มาได้ หมดบอกแล้วว่าสิงสายจม มันก็จมจริงๆครับ บ่มีหายไปแล้วค้อนอ่ะ หายไปแล้ว ทางทั้งนี้เยอะแยะหมดเลย <laughs> อาสิง อันคือแอบทางนี้คักแท้ เอาโซ่ไหมอยู่หลังรถอะ สิงสายจม ใช่มันต้องโทษคนทำทางอ่ะ เองทำทางไม่ตรงเข้าใจไหม เองทำทางไม่ตรงเขาก็เลยถอย <laughs> มีค้อนมาล่ะสิง เอ้ยบึบเลยวะ ตีบอกเลยวะ เอารถไถอ่ะมาดันตรงนี้อ่ะให้มันหลวมนิดนึงไป ดันขึ้นตรงเนี้ย ต่อต่ออะไรปะ มันดินมันลากวะลากก็ดันวะ เฮ้ยอ่ะไอ้แม็กไปดัน อันนั้นลาก มาต้องข้อออกมันน่าจะขึ้นอยู่มั้ง ฮะ บอหักไปทั้งพูนได้อยู่มั้ง ลากดันนะลองลองดู ให้มันให้มันขึ้นยักน้อยนะมันดำได้พ่อดำได้อะ มีหมองกอปะล่ะ เฮ้ยเอาไรทงดึงดีกว่ามีหมองดึงอ่ะเอาไรทงดีกว่า อันนี้หมอดีหมองดึงมันแหนบเดี๋ยวแหนบจะพัง ก็ต้องหูแหนบอะไรดอกไปเลยเอาไปก่อน เดี๋ยวให้รถคันแรงมาดึงครับ เฮ้ยอะ
เอาเอาดึงขึ้นเลยบ่
ดึงขึ้นเลย
บ่กล้ายกเลยเนาะ
สิงห์สายจม
เก่ง เออ ไปมัน เก่ง ล็อกดากันกันแล้ว
<laughs> ทางมีให้ไปไม่ไป <laughs>
การทางบกวงแหม
อู้ยมาเกี่ยวดอกเบิ้งทางพูดนะสิง ลงมาลงมาดูทางนู่นดู มันต้องโทษคนดันน่ะดันทางไม่ตรงอ่ะเข้าใจไหม ทำให้หกล้อมันต้อง ทีหลังเองดันทางตรงๆหน่อย เดี๋ยวเอาเจ้าน้อง อะไรนะ น้องน้ำน้องอะไรวะ น้องนุ่มเย็น <laughs> ลืม อ่ามีที่เกาะไหมนั่นน่ะ แซมมีที่เกาะไหม เอามังนันเลยบ่ <laughs> อ่ะไป รถไถดันตูดด้วย ต่อไปใครจมจะปรับสิบบาท ไป เอาได้ได้เลยเออ พอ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  <laughs> มาได้มาได้ หมดสิทธิ์แล้ว แซมเอาไอ้โซ่มาเกาะตรงนี้นะแล้วก็รถไถดึงอ่ะ โซ่เกาะตรงเนี้ยรถไถดึงจังหน่อย
อ๋อคือก็ไอ้ตัวนั้นนะ
แมนให้รถไถดึงกึกกึกกึก ได้มั้ง เป็นรถสายคลิปอ่ะ บ่แมนบ่แมนจังซันแซมมาดึงทางนี้ตัว
อ๋อก็จะดึงนี่ออก
ก็รถอยู่ข้างหลังเนี่ยรถไถอ่ะ
อันนี้มันออกอยู่ตัวนี้
เออก็ดึงออกเลยว่ะ
ออกแล้วดิ
แล้วตัวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเอาคันไปก่อนเดี๋ยวมันติดแหน่นแห้งหมด
เออได้ตัวนี้มันบ่ออกเข้าใจบ่
ฮะ
ตัวนี้มันบ่ออก
อะไรรถไถดึงยังไงสัน
ดึงไปพุ่น
อ้าวรถไถลงมาสัน
ไม่ได้หรอก ขาดเราเลยเหรอ
อืมฮักแล้ว
พอเขาดึงมันดึงเฉียงสิมันสิงัดออกมาผีเด้
เอาทุบทุบค่อยทุบทุบออกไป
พอกตีมันหมด
ตัวก่อนมันแบบแน่กระโดด
เลยเลย
ทำเลย <laughs> อ่ะทงดึงเลยทีเนี้ยได้อยู่ ทางก็ง่ายอยู่ได้ล่ะทางนี้ไหม หรือมันสไลด์วะ แม็กเอารถไถออกได้ปะ ออกไปเลย ไปสิงเอง ฮะดึงไปเออ เข้า ดึงไปดึงไป ได้ไหมเนี่ย โอ้ เฮ้ยรถไถดันตูดด้วยเดี๋ยวเดี๋ยว เอารถไถดันตูดด้วยแป๊บนึง เฮ้ยระวังตกอีกเด้อ เดี๋ยวกันเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ้าวไป ไป โอ้ สายแรงครับ ทุลักทุเลครับ อ่ะ ปลอดภัยแล้วครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ